โยมาอยู่กันในเกม Rogue Company กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ว่าจะมาเล่นลูกซองอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ที่ผมบอกไว้ครั้งที่แล้วนะว่ามีอีกหนึ่งลูกซองที่ผมชอบค่อนข้างชอบเหมือนกันก็เป็น นี่นะครับ ลูกซองนี่ ลูกซองนี่นะครับผม SKL นะ SKL6 เนี่ยกระบอกเนี้ยผมค่อนข้างชอบอยู่กระสุนมันไม่น้อยไม่เยอะเกินไปนะครับผมแล้วก็มันยิงแบบแรงเหมือนกันนะครับ damage 75เดี๋ยวลูกซองนี้ค่อยมาว่ากันลูกซองนี้ก็ยิงรัวได้นะ ลูกซองนี้ก่อนละกันวันนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวไปแบบไวๆเลยนะ มาอยู่กันในเกมไปเรียบร้อยนะครับผมอยู่กันในด่าน Meltdown Arctic Circle
You guys ready to win?
นี่นะครับลูกซอง SKL เนี่ยลูกซองค่อนข้างจะดีนะกระบอกนี้
To win?
เดี๋ยวมาลอง ดูนะครับกระสุน8นัดอยู่นะ
You ready to win?
ไม่ขี้เหร่นะครับผมดีกว่าทุกลูกดีกว่าลูกซองเฮียเนี่ยผมว่าลูกซองทั้งหมดเนี่ยดีกว่าเฮียนี่หมดเลย เฮียนี่ลูกซองกระสุนแม่งน้อยชิบหาย เล่นไม่มันนะครับผม โอเค อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าถ้าขี้เหร่จริงๆสัก5นัดเนี่ยมันจะไม่ขี้เหร่นะ นี่แม่งล่อมา2นัดแต่เข้าใจแหละ มัน แลกมาด้วยความแรงนะครับผม ถ้าคนเล่นเป็นก็โหดไปเลย ผมเล่นไม่เป็นไงลูกซองเหี้ยนะ แต่ก็พอยิงได้นะขนาดเล่นไม่เป็นอ่ะคิดดูเลย ถ้าเล่นเป็นแล้วไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามไม่ต้องถามไม่ต้องถาม เอาดิ เอาดิ เห็นปะ2นัดก็ร่วงนะครับอุ๊ย เกือบพี่อะละ โอเค เห็นปะโคตรแรงไอ้เหี้ยลูกซองเหี้ยน่ะ โอเค2ตัวละ damage ละ75นะครับ2นัดร่วงเหมือนกันโดนหัวเม็ดเดียวร่วงปะวะไม่แน่ใจ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่66จริงปะนะ กูเจออยู่ 2-3 ตัวเจอแล้ว เมื่อกี้วิ่งมาตรงนี้เมื่อกี้ เห็นแวบแวบ แวบแวบแวมแวม เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่ตลกละ โอ้โหเอ้ย กูว่าแต่มันน่าตลก กูว่าตลกด้วย โอเค มาอัพมาเลยครับผมอัพให้เต็มไปเลยลูกซอง เจอหนึ่ง มีคนวิ่งมา โอ้โหมันช้าเหมือนกันว่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับมันก็ดีกว่าลูกซองนู้นอะ ให้ลูกซองนู้นแม่งเหี้ยจริง ลูกซองนี้แม่งก็เหี้ยนะแต่แบบเหี้ยแบบปลอมนิดนึง มา หาต่อครับผมได้เพิ่งได้3ตัวเองว่ะ ใครมันยิงกูวะเมื่อกี้ ไอ้เชี่ยนั่น ไม่เห็นจริงๆเหรอวะ เฮ้ยโหมึงยิงแม่นไปไหนอะ โอ้จังหวะ last shot นี่แม่นกันจริง โอเคครับผม3ตัวอยู่เลย มันหายไปไหนหมดวะ กูเริ่มงงละ ถามจริง66จริงใช่ไหมนะเฮ้ยที่มันเหลือ5คนเองว่ะ ที่มันออกไป1ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มันละ หายตัวกูก็ยิงได้ โอเค นี่ไง นี่โอ้ พอแล้วกูไม่ช่วยแม่งละ คือมันล้านช็อตกันแม่นเกินอ่ะเฮ้ยมีคนเข้ามา ไปละกู ไปละกูปารากวัยปารากวัย โอ้โหด้วย ล้านแม่นปะ โอเคกูล้านกลับไปสัตว์ กระสุนจะหมดแล้ววะ เพิ่งได้มา5ตัว ไอสัตว์โคตรชัวร์ โคตรชัวร์ชัวร์ติงมีคนมา มึงยิงใครไวโอ้โห ลุมกูจัง มาครับผม เอาเพชรสเต็ปมาเดินแบบเบาๆดีกว่า เน้นสายย่องนะครับผม เฮ้ยมีคนจะตายเมื่อกี้ เห็นนะ อย่าคิดว่าไม่รู้ เฮ้ยมันไปไหน เฮ้ย นู่นไงสัตว์ตัวหายตัวนี่หว่า โอเคมึงนี่แหละยิงกูกูจำได้อุ้ย ใครมันอยู่ไหนนักหนาวะ เจอหนึ่ง เจนัวเจนัวเจนัว อย่าคิดว่ากูไม่รู้ว่ามึงไร้น้ำยา อุ้ยใครมันยิงอะไรกูนักหนาเนี่ยอย่าคิดว่ากูไม่รู้ว่ามึงไร้น้ำยาอย่าคิดว่ากูไม่รู้ว่ามึงไร้น้ำยา โอเคตัวเหี้ยนี่ก็ยิงจังเลยวะ โอเคสวย สวย9ตัวละ ทีมมันไม่สู้เลยวะ มันบอกสู้แล้วสู้ไม่ได้
Let's go. Halfway to victory.
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค <coughs> ยิงโดนก็แรงอ่ะ เนี่ยไอ้เปรตนี่ละ แม่งตามจะไล่แย่งกูอยู่นั่นแหละ โอเคล่วง ล่วงมะม่วงไม่ต้องกินนะสัส อุ้ย อุ้ยเสียงเหี้ยอะไรนะ โอ้ เย็ดแม่เนี่ย โอ้กวนจริง ควรเท่าควรเท่าโอ้โหอ๋อตายเองไอ้เหี้ยบ้าปะ <laughs> ปาระเบิดจะฆ่าผมไอ้สัตว์โดนผมโดดไปยิงระเบิดมันตายเอง เสียค่าโง่ไป1 EA เอ้ย แย่งกูหาพ่อมันนักหนาหรือไงวะไอ้สัตว์กูอยากรู้จริงๆ โอ้ กูไม่ได้เล่นดีแล้วแบบนี้มาผมเอาเพิ่มกระสุนมาละ กระสุนผมเป็น11นัดนะครับผมจาก8นัด ชุบเลยชุบเลยชุบเลย โอเค เชี่ยนี่เก๋าจัดเก๋าจัดเก๋าจัดเก๋าจริงโอเค วินวอล์กอยู่กูก็ยิงได้นะครับผม ตายเหอะเออ ภาระของลูกหลานเปล่าๆมึงเนี่ย ชึบ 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 อยู่ไหนเอ่ย อุ้ย อ๋ออยู่ด้านล่างอีกแล้วไอ้สัสกูเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้20ตัวมีถึงปะวะ ควายเอ้ยไม่ค่อยมันนะตาเนี้ยผมบอกเลย ทีมมันน่ะแบบไม่ค่อยสู้อ่ะ มาทีมเราโหดกันเกินด้วย20ตัวไม่น่าถึงแล้ววะ มาเอาให้ได้เยอะที่สุด ยิงกูหาพร่อง มาดิ โอ้โหได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียวเสียวทั้งซอยวะเนี่ย มา อีก4ตัวถึง20นะ มาดูว่าจะถึงหรือเปล่า อาจจะถึงอยู่บ้าง ไม่ที่มันแม่งเกิดตรงไหนกันหมดวะ หาไม่ค่อยเจอเลยวะ โอเค ตายดิรอเฮียอะไร มา2เม็ดก็ล่วงได้ เจอหนึ่ง สวย โฟฟาน่า เฮ้ยมีคน เราเห็นตาเราดีมาอยู่ตรงนู้นไป20ละ โหนไปเลยโห โหนโคตรไกลนะครับผมเจอ โอเคครับผมประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้21ไปเอา20มันไม่นับละ ลืมไป MVP มาอ๋อได้ผมอยู่โอเคเอาถือว่าเรายังโหดอยู่นะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้ละกันงานไวลูกซองนี้เดี๋ยวครั้งหน้าลูกซองนู้นละกัน ลูกซองที่ผมว่ามันยิงรัวได้โอเคไปละ